ตลาดนัดโคกระบือทางอันโคกเจริญพี่น้อง มื้อนี้วันเสาร์ เสาร์ที่ 13 ตรงกันกับเทศกาลสงกรานต์ วันสงกรานต์พี่น้อง มื้อนี้ควายบ่หลายเด้ เพราะว่าสงกรานต์ นายฮ้อยเพิ่นก็สิไปเล่นสงกรานต์อยู่ อันนี้ก็สิไปคือกันล่ะพี่น้อง ไปเที่ยวสงกรานต์ แต่ว่าช่วงนี้มาเบิ่งราคางัวราคาควายให้พี่น้องซะก่อน เพราะว่ามื้อนี้บ่หลาย งัวควายบ่หลาย เพราะว่ามันหน้าเทศกาลสงกรานต์พี่น้อง ควายเถิกควายน้อย ควายใหญ่ก็มี อันนี้แม่สาว เอาไผเลยแม่อ่อง เพิ่นขายแล้วไปนี่ ยังบ่ขายมันบ่ เท่าใดราคาเพิ่น
15
15,000 แม่นางพี่น้อง โอ้ สูงเติบอยู่เด้เนาะ
สูงแล้ว
เนาะ แต่ลูกบ้านๆ นี่บ่
บ่ล่ะ ลูกบักกันเบิ่มบ่เด้อ
ลูกเบิ่มบ่
เออ
เพิ่นว่าลูกเบิ่มเด้พี่น้อง
ลูกเบิ่มบ่เด้อ มีใบมีหลอดเด้อ
โอ้ มีใบพร้อมเนาะ
เออ
ราคาเท่าไหร่เกาะ
ราคา 15,000
15 พี่น้อง 15,000 โอ้ย แต่เก่ามัน 20,000 กว่าพุ้นเนาะ เป็นตาเลี้ยงอยู่พี่น้อง เป็นงัว เป็นควายเลี้ยง
ควายเลี้ยง ควายเลี้ยง
ผู้ใดอยากได้ มันบ่แม่นเนื้อ
เฮ็ดเนื้อก็ได้
เนาะ แต่ว่าเขาไปเฮ็ดดอกมันงามอยู่
เออ เขาบ่กล้าเฮ็ดดอก
เอาไปเฮ็ด เอาไปเลี้ยงนั่นแหละ ราคา 15 ราคายังสิต่อได้อีกอยู่
ต่อได้หน่อยหนึ่งเด้อ
มาจักตัวละมื้อนี่
มาหลายตัวเลยนี่หมดน่ะ
ขายเบิดแล้วบ่
ยัง
โอ้ นี่เนาะ มาเบิ่งตัวนี้นำ อันนี้สายเลี้ยงมาหมู่นี่
โอ้ สายเลี้ยงก็ได้
ของแท้เลยเนาะ
เออ
โอ้
นี่แล้ว
นี่ของแท้เนาะ
เออ
ของแท้เลยเหรอ
ของแท้เลยนี่นะ
โอ้ เท่าใดล่ะสามตัวนี่
สามตัวนี่ 20,000
ฮะ
20,000
20,000
เออ
สามตัวนี่
สามตัวนี่ 20,000
นี่พี่น้อง สามตัว 20,000 มันได้ลูกตัวละตัวนี้
เออ วันลูกสามตัว
ลูกสาม
บ่ บ่ เอา 20,000 พอ พอ 20,000
20,000 สามตัว
13,000 นี่
อันแม่ลูก โอ้
เอาตัวเดียวซะ 13,000
ลูกตัวแม่หรือผู้ล่ะ
ฮะ
ลูกแม่หรือลูกผู้ล่ะ
ลูกผู้ ลูกเถิก ลูกแม่ โอ้ ลูกเถิก
ลูกถูเถิกเนาะ
เออ
โอ้ 20,000 โอ้ย 20,000 แม่นบ่ล่ะ
แม่น แม่น
แม่นเนาะ
เออ
ตัวนี้ 20,000 หรือว่าตัวนั้น 15 เนาะ ตัวแม่นางอะเนาะ
15 ตัวเดียวนั่น
ของห้อยผมดกปกไหลพี่น้อง เบอร์ติดต่อเฮาเบอร์
084
084
393
393
5164
5164 เด้อพี่น้องเด้อ
โทรด่วนนะ ภายในสงกรานต์เด้อ
โทรมาเด้อเนาะ
เออ
ช่วงสงกรานต์นี่ ส่งได้เนาะ
ส่งได้
ส่งได้ โทรด่วนๆ เด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นว่า
แม่สอง เถิกหนึ่ง
คันโทรช้าเพิ่นอื่นเอาก่อนเด้นี่ โอ้ย ฝุ่นหางมันแม่ ปาดแม่ งามทั้งงัวแม่นี่ ควายแม่นี่แม่ ขาวจนพูนอยู่ กกหางบักใหญ่
ของแท้นะครับเนี่ย
โอ้
ห้อยโลดได้หนึ่งเนี่ย
เขาห้อยโลดบ่
ครับผม
โอ้ งามแม่ <coughs> ยาวก็ยาว เท่าใดราคาเพิ่น
เพิ่นเปิดไป23ครับเนี่ย
โอ้23พี่น้อง ลูกพวกหยังนี่ ลูกบ้านๆเนาะ
ลูกขึ้นบ้านด้วยครับ
แต่ว่ามันหางามเนาะ
เออ
ราคา23สูง120เท่าไหร่
125อยู่ดอกครับ
125เนาะจักตัวมื้อนี่
โอ้ยแม่นเบิดแล้วครับนี่
โอ้แม่นไปเลยนี่
ครับ
อันนี้เท่าไหร่ละ
ขายไปแล้ว
โอ้อันหมู่นี่ขายแล้ว
ขายไปแล้วครับนี่
เหลือตัวเดียวนี่เนาะ
ครับ
เหลือตัวนี้พี่น้องห้องห่างโลด
23ครับนี่
23ราคาห้องต่อรองได้เนาะ
ต่อได้เล็กน้อย
เบอร์ติดต่อเขาเบอร์
098
098
440
440
0821เก้าละครับ
0821เด้อพี่น้องเด้อ
ครับ
งามพี่น้อง
ครับ
สำหรับผู้ใดต้องการอยากเลี้ยงก็โทรเข้ามา
เบิ่งเนี่ยครับนี่
เบิ่งหางมันโลดพี่น้องฝ้อยหางมันพุ่นน่ะหางดกหางยาวดีพี่น้อง ผู้ใดสนใจก็โทรเข้าสอบถามห้อยเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ
ครับ
เป็นควายเถิกพี่น้อง <coughs> เพิ่นว่าลูกสร้างอุดรว่าซั่นรูปหล่อราคา20โอ้ตัวแม่ดิเนาะมันตัวผู้ดิลูกสร้างอุดร ตัวแม่ เพิ่นว่าห้องไว้22 22ราคาต่อรองเลยแต่ว่าคนขายไปอยู่ในกระท่อมพุ่นของอันของเอกชัยควายไทยพี่น้อง ราคา22ลูกสร้างอุดรเพิ่นว่าทางเฮาได้ยักตัวมามื้อนี่มีบ่
สามตัว
โอ้มีแม่ฮะ
เดี๋ยวรักเอาแล้ว
โอ้หอยลักเอาแล้วนี่ อันนี้ก็ห้องหางลักคือกันขายเพิ่นรายไม่ได้ตัวนี้
8,000
18 18ตัวนี้เพิ่นว่าเพิ่นซื้อขายกัน18ของเฮามีแม่ลูกนี่เนาะแม่ลูกนี่เท่าใดราคาเพิ่นลูกบักแก้วฟ้าบ่
ลูกแก้วฟ้าลูก
บ่มันบ่มีใบพี่น้อง โอ้เป็นแม่ลูกกันควายยังสดอยู่เนาะเนื้อหนังยังดีอยู่ ลูกแรก แม่นี่สูงเท่าไหร่
132 33
นี่ความสูง132 33เพิ่นว่าลูกดอน ลูกดอนเห็นแต่ลูกแก้วฟ้าแล้วเนาะลูกดอนเนาะลูกเถิกตัวละลูกตัวผู้ราคาเท่าไหร่ห้องไว้
ห้อง29
ราคาห้องไว้29,000พี่น้อง ราคาต่อรองเลยห้องห้อยมาดเนาะเบอร์ติดต่อเฮาเบอร์
093
093
127
127
5737
5737
ครับ
นี่พี่น้องผู้ใดสนใจเด้อพี่น้องเด้อโทรมาเลยพี่น้องเพิ่นขายในตลาดพี่น้องแม่ลูกลูกแรกบ่
ลูกแรก
โอ้
มันได้4 เดือนแล้ว
โอ้ม่าน4 เดือนเหรอ เพิ่นขายกันในตลาดนี่พี่น้อง 32,000 นี่พี่น้องราคา 30,000 เบิ่งเอาโลด
ซื้อ 70,000 พุ่นล่ะ
บ่
นั่น
ซื้อที่แรก 70,000
ครับ
ได้ดุนมาได้บัดนี้
ว่าได้ปีนึงล่ะ
โอ้ซื้อมา 70,000 ได้เลี้ยงได้ปีนึงเหรอ มาขาย 32
32
โอ้กำไรหลายเลยเนาะ
กำไรทั้งเตอ
กำไรหลอดเพิ่นว่า โอ้ควายมันความเสี่ยงสูงอยู่ช่วงเนาะมันลงเนาะช่วงซื้อบัดแพงช่วงเขาซื้อบัดแพง
ซื้อไว้ผมซื้อแพง
เนาะมันก็บัดดีดราคาบัดดีดช่วงนั้นโอ้ยพี่น้องซื้ออัน 70,000เพิ่นเอามาซื้อเลี้ยงมาอยู่ปีนึงละเอามาขายอันอยู่ตลาดนี่แหละเพิ่นขาย 32,000 เป็นแม่ลูกพี่น้องแม่นางอันนี้ลูกสร้างอุดรนี่เอกสารเรียบร้อยเพิ่นว่าราคาอยู่เศร้าห้องราคาห้องเศร้าสูงเท่าไรความสูง
บ่แพ้130
130ลูกสร้างเนาะตัวนี้เนาะราคา 20,000 อันนี้ลูกเก้าเจริญนี่เก้าเจริญพี่น้อง
22
อันนี้เศร้าสองเก้าเจริญสูงซ้ำกันบ่สูงกว่าเนาะ
สูงกว่าอยู่
ตัวนี้เยอะกว่าจะดิดพี่น้องอันนี้ก็เศร้าคือกันเพิ่นก็ว่า 38,000 สองตัว
โอ้ยเพิ่นก็เว้าไปซื่อๆแล้วเพิ่นบ่ฮู้จัก
โอ้ซื้อว่าสะโอ้เพิ่นซื้อมา 38,000 สองตัวนี่เพิ่นว่ามีกำไรขายเลยว่าซั่นของอ่อนห้องห่างรักเนาะ
ของผมนี่
แน่ถ้าผู้ใดเป็นเจ้าบัด
ของผมนี่เหรอ
โอ้เราเว่าซื้อโอ้ยเอาราคาพี่เจ้าของเพิ่นพี่น้องตัวเท่าไหร่ก่อนนี่ราคามันเศร้าตัวนี้เด้บัด
ตัวนั้น
ของเพิ่น
22
โอ้นี่เศร้าสองพี่น้องอันนั้นมันนั่นมันเสียงนกเสียงกาสิดอกต่อรองได้พี่น้องของหอยยงเบอร์ติดต่อเขาเบอร์
088
088
44
44
73644
73644ได้อพี่น้องเด้ออันนี้ลูกสร้างอุดรอันนี้เก้าเจริญพี่น้องผู้ใดสนใจแล้วก็โทรเข้ามาสอบถามเอาพี่น้องแม่นาง
แม่นางครับ
แม่นางแม่สาวลูกบิ๊กอุทัย
ครับผม
โอ้พี่น้อง
หนาทั้งหน้าทั้งหลังครับ
หนาหน้าหลังอายุฮอดปีแล้วไป
ประมาณปีนี่แหละครับ
ประมาณปีนี้เนาะนี่พี่น้อง
ถือว่าฮอดครับ
นี่เล็บก็ดีพี่น้องแข้งขาดีอยู่
ถึงดีบัดทุกอย่าง
ลำโตดีเนาะเป็นแม่นางเท่าใดราคา
21ครับเปิดไว้21
เพิ่นว่าราคา
ใช่ไปส่งฟรี
21,000 ส่งฟรีฮอดบ้าน ราคา 21,000 โอ้ กกหางบักใหญ่พี่น้อง ราคานี่ต่อได้เนาะ
ครับผม
อันหมู่นี่เด้บัดนี่
ตัวนี้ครับนี่
โอ้ บักเถิกนี่บ่
บักเถิกนี่ครับ
เท่าไหร่บักเถิกนี่
เปิดไว้ 35 ครับบักนี่
อันนี้ 35,000 ลูกเบิ้มบ่นี่
ครับผม ลูกเบิ้มแท้
ลูกเบิ้มแท้ๆ เลยพี่น้อง มีใบมีหลอดบ่ล่ะ
ครับผม ควาย 2 ปีเต็มครับ
2 ปีเต็มแล้ว ลูกเบิ้ม เฮ็ดพ่อพันธุ์ได้เด้เนาะ
ครับผม
นี่พี่น้อง ราคาเท่าไหร่ก็
35,000 บาท
ราคา 35,000 พี่น้อง
ตัวนั้น 30,000 ครับตัวนั้น
ตัวนี้เนาะ ตัวนี้เป็นบักเถิกคือกัน
บักเถิกคือกัน
ลูกบ้านๆ อันนี้ราคา 30,000 พี่น้อง 30,000
3 ปีแล้ว
ควาย 3 ปี สมได้แล้วเนาะนี่เนาะ
ครับผม
30,000 ราคาต่อได้เนาะ ของห้อยเฟื่องเด้อพี่น้องเด้อ เบอร์ติดต่อเขาเบอร์
087
087
255
255
1017
1017 พี่น้อง
ครับ สวัสดีครับ
ผู้ใดสนใจเด้อพี่น้องเด้อ ติดต่อมาเลยพี่น้อง